สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชแพมจะมาพูดถึงในการ relax หลังจากที่เราเทรดแล้วนะคะหรือว่าเฝ้ากราฟแล้วหรือว่าดูกราฟแล้วนะคะแล้วก็หลังจากช่วงเวลาโค้ชแพมจะมีเวลาเทรดนะคือในตอนบ่ายนะคะ สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกานะคะเต็มที่ก็จะ สิบหกนาฬิกาถ้าสมมติว่าโค้ชแพมเคลียร์ฟ้าแล้วโค้ชแพมก็จะออกมาเดินเล่นนะคะซึ่งในบริเวณบ้านโค้ชแพมก็จะมีดอกไม้มีต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะซึ่งที่บ้านโค้ชแพมก็จะมีนะคะนี่เลยดอกไม้แล้วก็หนวดฤาษีอะไรแบบนี้นะคะโค้ชแพมก็จะมาเดินดูธรรมชาติแล้วก็จะมาดูต้นไม้นะคะใบหญ้าอะไรแบบนี้นะคือแบบว่ามันจะที่บ้านเราเวลาเราทำแบบบ้านให้มันร่มรื่นนะคะสวยงามนะคะมันก็จะน่าอยู่แล้วก็จริงๆไม่ต้องแบบถึงขนาดบ้านโค้ชแพมก็ได้นะทุกคนก็แบบว่าเอาธรรมดาทำแบบมีมุมนั่งเล่นเช่นนะคะโค้ชแพมก็จะมีแบบว่าเก้าอี้นั่งเล่นอ่ามีเก้าอี้นะคะแบบว่าเอาไว้แบบนั่งเล่นนั่งชมต้นไม้หรือว่านะคะแบบไว้ชิลอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีแบบนะคะเก้าอี้ที่แบบว่าไว้นั่งนะอ่าโอเคแล้วก็ก็จะมีนะคะแบบว่าไว้นะคะดูต้นไม้บางทีนะคะเราดูกราฟมากค่ะทุกคนมันก็จะปวดตาผ่าตาฝ้าก็มีนะนะก็แพมก็จะนะคะมาดูต้นไม้มาชื่นชมความสวยงามนะคะแบบว่ามีไม้ดอกนะคะไม้แบบว่าอ่าไม้ดอกก็จะมีนี่เลยทุกคนนะคะซึ่งแบบตอนนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอวดนิดนึงนะแอบอวดนิดนึงนะคะนี่เลยทุกคนกุหลาบบ้านโค้ชแพมคือดอกสวยมากดอกเก่งมาก ออกดอกเก่งทุกต้นนะคะนี่ต้นนี้สูงมากอันนี้แบบเริ่มเฉาแล้วนะคะอันนี้สูงมากแล้วอยู่ตรงนี้เลยนะคะถึงขนาดต้องแบบว่านะคะต้องแบบนะคะเอื้อมไปดูกันเลยนะคะนู่นเลยค่ะทุกคนนะคะช่อแบบใหญ่มากนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะโค้ชแพมก็จะมีวิธีการรีแลกซ์ตัวเองหรือว่าผ่อนคลายตัวเองนะคะในการอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะเวลาเราเห็นนะคะต้นไม้หรือดอกไม้ที่มันแบบสวยๆน่ารักสีๆแบบนี้รู้สึกว่ามันมีความสดชื่นรู้สึกเบิกบานนะคะก็จะมีหลายสีนะสีขาวก็จะมีนะคะ รู้สึกถึงความเบิกบานรู้สึกถึงความสบายใจ แล้วก็นะคะไม่เครียดหลังจากที่แบบโอเคแน่นอนล่ะการเทรดมันจะมีความเครียดความกดดันในบางครั้งที่แบบเราแดงอยู่ยังไม่ฟ้าก็ระหว่างรอรอรอฟ้าใช่ไหมแน่นอนการเทรดบางครั้งมันก็เข้าแดงก่อนมันกว่าจะฟ้าถูกปะคะมันไม่ใช่เข้าว่าฟ้าเลยนะคะบางทีก็อาจจะใช้เวลาหนึ่งหรือสองชั่วโมงนะคะเราก็มารีแลกซ์มาเดินเล่นนะคะแล้วก็ไปพักคือบางทีถ้าเฝ้ามากมันเกิดความเครียดความเครียดมันจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะนั่นก็นะคะอาจจะนะคะทำซุ้มที่นั่งเล่นเป็นม้าหินอ่อนเป็น ที่นั่งอะไรก็ได้ค่ะทุกคนนะคะนี่ก็คือที่โค้ชแพมจัดไว้ในบ้านนะจริงๆนะคะมันก็ไม่ใช่ไม่มีนะเราก็ไปหามานะคะอาจจะเป็นดอกไม้ที่เรามีในบ้านแถวบ้านเราก็มีไม่จำเป็นแบบว่าต้องเอ่อนะคะสวยมากแต่ว่ามันจะรู้สึกให้เราสบายใจรู้สึกว่าแบบเออมีใครชอบดอกกล้วยไม้ก็สามารถไปหาดอกกล้วยไม้มาปลูกได้ใครชอบแบบว่าดอกกุหลาบเหมือนโค้ชแพมก็สามารถนะคะทำได้นะทุกคนลองไปจัดให้ตัวเองรู้สึกสบายใจแน่นอนการเป็นเทรดเดอร์โค้ชแพมอยู่บ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก วันๆบางคนบางวันโค้ชแพมไม่ไปไหนเต็มที่ก็เดินนะคะสวนสาธารณะในหมู่บ้านเดินเล่นในหมู่บ้านออกกำลังกายในหมู่บ้านนะคะแล้วก็อยู่บ้านทั้งวันเช้ามาวันนี้โค้ชแพมยังไม่ได้ย่างกายออกไปไหนเลยค่ะก็จะอยู่บ้านนี่คือวิถีเทรดเดอร์ถ้าใครเป็นเทรดเดอร์สไตล์แบบโค้ชแพมนะคะอยู่บ้านแล้วก็ทำงานที่บ้านนะคะเฝ้ากราฟหรือดูกราฟดูการเทรดนะคะเทรดทองเนี้ยเราก็หามุมสวยๆมุมสบายๆที่ให้เรา relax บางครั้งอาจจะเอาคอมพิวเตอร์เอาอะไรมานั่งเทรดตรงนี้ก็ได้นะคะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะดังนั้นเพื่อนๆลองเอาเทคนิคและวิธีการที่โค้ชแพมนะคะทำลองเอาไปใช้ดูนะเผื่อแบบว่านะทำให้ท่านรู้สึกสบายใจรู้สึกไม่เครียดมันจะไม่เครียดค่ะเวลาเดินออกมาแบบเห็นสีเขียวสวยงามอะไรแบบนี้มันจะไม่เครียดมันจะรู้สึกสบายสบายรู้สึกว่าเออดีจังเลยรู้สึกมีความสุขพอรู้สึกมีความสุขแล้วก็จะไปลงมือทำอะไรได้ดีแล้วก็ตัดสินใจได้ดีเพื่อนๆเราเอาไปใช้ดูนะคะแบ่งปันเทคนิคค่ะบ๊ายบาย